เจ๋งแล้วถ้วยไก่บิ๊กไปไหนอะ ฮะ
จะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับ ขอโทษนะครับ
แล้วก็ไปหมกอยู่ใต้เตียงโอ้
ขอโทษนะครับทุกคน พอดีเพิ่งกินยาไป เมื่อกี้นี้ ขอโทษนะ <coughs> เศษที่มันออกไปเราก็ต้องไปเอาไฟเผามัน มันจะได้ไม่ได้ระเบิด ถึงเวลาจุดไฟแล้ว เอาโครงมันก็คือเอาไม้มาทำนะไม้อันนี้นี่ จะมีไม้อยู่ เนี่ยไม้อันนี้เนี่ยยอมกดเข้าไปนี่ <coughs> อู้ ระเบิดเลย ก็วิธีทำคือทุกคนต้องไปโหลดเกมนี้มา นี่ เกมนี้ นี่ เกมนี้นะ ไปโหลดมา แล้วก็ไป มันจะอยู่ตรงนี้ถ้าเราเข้ามา อ่ะ แป๊บหนึ่งนะ นี่ผมบอกแล้ว จะเข้าใหม่ แป๊บหนึ่ง อ่ะ นี่ทุกคนโหลดมาแล้วมันจะขึ้นอย่างนี้ ให้ทุกคนกดอันแรก ปึ๊บ แล้วก็เลื่อนมา เอากดตรงไม้อะที่ข้างสารเคมีอะ แล้วก็ทำโครง ระเบิด อาจจะเบี้ยวหน่อยเพราะว่ามันไม่สามารถทำให้ตรงได้ เราก็เอาถ่านตรงข้างไม้เลย เพราะถ่านจะจุดไฟดีกว่าเชือก เชือกก็จุดช้ากว่า แล้วก็ไป ให้เนี่ย จากตรงไม้อ่ะ แล้วก็เลื่อยเลื่อนเลื่อนไปเลื่อนไป ปึ๊บ เลื่อนไปใช่ไหม ให้ทุกคนกดไปที่ระเบิด มันจะมีระเบิดแล้ว เนี่ยระเบิด ซีโฟด้วย <coughs> กดไปที่ระเบิดแล้วก็ทำแบบนี้ ทำไว้หรือใครอยากระบายไปเลยก็ระบายได้นะ เพราะมันจะได้ระเบิดแรงมาก แล้วเอาดินปืนตรงนี้เนี่ย เห็นไหมเห็นเป็นน้ำไปแล้วอะ นั่นแหละ นั่นแหละ เอาอันนั้นอะ มาเทไว้ในนี้ แล้วก็ต่อไปเลื่อนกลับไปเหมือนเดิม แล้วถังแก๊สนี้ นี่ที่ผมกดเป็นน้ำมาเลย แป๊บนึงนะ มาซ้ายมันเลียขาพี่ นั่นแหละถังแก๊สนั่นแหละ อ่ะ นี่ แล้วก็ระบายไป แล้วใครไม่อยากระบายก็ได้นะ เอาดินปืนใส่อย่างเดียว หรือว่าเอาไอ้ระเบิด ซีโฟ เมื่อกี้ใส่อย่างเดียวเนี่ย เหลืองๆอ่ะ เอามันระบายอย่างเงี้ยได้ แล้วตอนนี้ไฟดับ แต่ตอนนี้เหมือนมันรั่วอะไรไม่รู้อ่ะ แต่มันไม่ได้รั่วหรอ ผมจะเผาพวกมันทิ้งพร้อม มันแล้ว อ่า แล้วก็เอาถังแก๊สนั่นแหละ เอามาไว้ตรงนี้ ให้มันจะจุดไฟดีกว่า มันจะได้ปั๊มขึ้นมาเลย นะเห็นไหมมันจะจุดไวมากเลย ช่วยจุดไหนอีกตรงนึง <coughs> เพราะใช้ไม้มันจะระเบิดไวมาก ถ้าใครไม่อยากใช้ไม้ก็ใช้เป็น อันนี้ก็ได้แล้วเป็นแก้วเนี่ยแก้ว นมกดอยู่ในแก้ว นั่นแหละใช้ได้ หรือว่าจะเอานี้ก็ได้ ไหนเนี่ยที่ผมกดอยู่ นั่นแหละ <coughs> แต่ผมขอลองเอาถ่านมาทำหน่อย ผมไม่เคย ทำ เอาถ่านมาทำเป็นโครง โทษนะทุกคน จุบ จุบจุบ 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 โอเค แล้วก็เอาปืนวางไว้ ข้างล่างอะดินปืนต้องอยู่ข้างล่างแล้วข้างบนต้องเป็นแก๊ส หรือว่าจะลองสลับกันก็ได้นะ ผมไม่เคยสลับ แล้วก็เลื่อนไป เอาแก๊ส แล้วก็ถึงเวลาเอาแก๊สมาไว้ตรงนี้ ถึงเวลาจุดไฟแล้วทุกคน ปัง ทั้งไฟฟ้าไฟเหลืองก็มี คือเกมนี้มันดีมากเลย ถ้าเราเองโทรศัพท์ มันก็จะเองตามไป เห็นไหม ให้ผมเองโทรศัพท์ให้ดูนะ ปัง ว้าว ก็จบกันแค่นี้นะครับทุกคน